สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง นายเอกวันนี้เรามีเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ความหวังใหม่หรือแค่ฝัน รัฐบาลเตรียมปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพสูงสุด แต่อะไรคือข้อเท็จจริง ใครได้ เริ่มเมื่อไหร่ เงินพอไหม สามพัน บาทถ้วนหน้าเป็นไปได้หรือไม่ เช็คข้อมูลด่วนในคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า สิบสี่ ล้านคน หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด อีก สิบ ปีข้างหน้าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ประชากรสูงวัยจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า สิบเก้าถึงยี่สิบ ล้านคน แต่ปัญหาคืออะไร ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่มีรายได้เพียงพอ ต้องพึ่งลูกหลานหรือทำงานต่อแม้อายุเยอะแล้ว เบี้ยยังชีพที่ได้รับ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือนไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพ ถึงเวลาหรือยังที่ต้องปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน รายได้หลักของผู้สูงอายุมาจากไหน ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แหล่งรายได้ของผู้สูงอายุแบ่งเป็น สาม อันดับแรก อันดับ หนึ่ง ได้รับเงินจากบุตร สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด อันดับ สอง รายได้จากการทำงาน สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด อันดับ สาม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ปัญหาคือผู้สูงอายุหลายคนไม่มีลูกหลานคอยดูแล หรือบางคนมีลูกหลานแต่ก็ลำบากไม่มีเงินส่งให้พ่อแม่ ทำให้ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานแม้ร่างกายไม่แข็งแรง เบี้ยยังชีพเป็นแหล่งรายได้สำคัญของผู้สูงอายุจำนวนมาก รัฐควรเร่งปรับเพิ่มเพื่อช่วยเหลือกลุ่มนี้ รัฐบาลเตรียมปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพ แต่เป็นแบบไหน ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจ่ายแบบขั้นบันไดมานานกว่า สิบสาม ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ตอนนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาปรับเพิ่มมี สอง แนวทางสำคัญ แนวทางที่ หนึ่ง เพิ่มตามขั้นบันได เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุน้อยได้เงินน้อย อายุมากได้เงินมาก อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้เดือนละ เจ็ดร้อย บาท จากเดิม หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท จากเดิม เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท จากเดิม แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จากเดิม หนึ่งพัน บาท ผู้พิการเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า แนวทางนี้จะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทต่อปี แนวทางที่สอง ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกคน ทุกคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเท่ากันหมด หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ไม่ต้องแบ่งตามอายุเท่าเทียมกันหมด ใช้งบประมาณเพิ่มเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปี ส่วนข้อเสนอ สามพัน บาทถ้วนหน้าถูกปรับตกไปแล้ว เพราะต้องใช้งบประมาณสูงถึง ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปี ซึ่งรัฐบาลมองว่าเป็นไปได้ยากในขณะนี้ ความเห็นจากนายเอกควรเลือกแบบไหน รัฐบาลควรเลิกใช้ระบบขั้นบันได และเปลี่ยนเป็นถ้วนหน้าเพื่อความเป็นธรรม เหตุผลสำคัญ กลุ่มอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีมีจำนวนมากที่สุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุทั้งหมด กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลำบากที่สุด เพราะเพิ่งเกษียณแต่ยังต้องหารายได้อยู่ แต่ปัจจุบันกลับได้เงินน้อยสุดเพียง หกร้อย บาทต่อเดือน ถ้าจะเพิ่มจริงควรทำให้เป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าก่อน และค่อยเพิ่มขึ้นในอนาคต เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าใช้งบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท มีโอกาสเป็นไปได้สูง สามพัน บาทถ้วนหน้าใช้งบ ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท เป็นไปได้ยากกลขณะนี้ แนวทางที่เหมาะสมที่สุดตอนนี้ คือเริ่มจาก หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า และค่อยพิจารณาเพิ่มอีกในอนาคต สถานะปัจจุบันเริ่มเมื่อไหร่ ใครได้เงินบ้าง แผนเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณา เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้ว เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอการพิจารณาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณและกระทรวงการคลัง หากผ่านการอนุมัติคาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือเริ่มในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไทยต้องเร่งช่วยเหลือผู้สูงอายุอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่แจกเงินเป็นครั้งคราว สรุปสั้นๆ ผู้สูงอายุได้อะไรบ้าง หนึ่ง ประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้ว แต่เบี้ยยังชีพยังต่ำมาก สอง รัฐบาลมีแนวโน้มปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ใช้งบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปี สาม แนวทาง สามพัน บาทถ้วนหน้าถูกปรับตก เพราะงบประมาณสูงเกินไป สี่ คาดว่าเงิน หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าอาจเริ่มจ่ายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถ้าคุณเห็นด้วยกับการเพิ่มเบี้ยยังชีพเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าคอมเมนต์บอกกันเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เรื่องนี้ไปถึงรัฐบาล พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ